ซื้อแฟรนไชส์มี่เสวี่ยราคาเท่าไหร่ มี่เสวี่ยติด 1 ใน 10 อันดับคำค้นหาที่เกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์มาแรงตลอดทั้งปี 2566 เนื่องจากเป็นร้านไอศครีมและชาจากจีนที่มีการพูดถึงปากต่อปาก มีเมนูหลากหลายราคาเริ่มต้น 15 บาท เป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เปิดตลาดในไทยได้ปีกว่าๆ ขยายสาขากว่า 20 สาขา ใครสนใจอยากซื้อแฟรนไชส์มี่เสวี่ยมาดูกันว่าใช้งบลงทุนเท่าไหร่ ปัจจุบันมี่เสวี่ยมีจำนวนสาขากว่า 25,000 แห่งในจีน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กว่า 3,000 แห่ง เรียกได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่มีสาขามากที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลก รองจาก McDonald's Subway Starbucks และ KFC มี่เสวี่ยเข้ามาเปิดตลาดในไทยเมื่อช่วงเดือนกันยายน 2565 ภายใต้การบริหารของบริษัทมี่เสวี่ยประเทศไทยจำกัด เปิดสาขาแรกซอยรามคำแหง 53 ก่อนขยายสาขาเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ตามทำเลย่านมหาวิทยาลัย ศูนย์การค้า แหล่งรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่น ถือได้ว่าเป็นร้านไอศครีมและชาที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ที่มีคนสนใจซื้อแฟรนไชส์เป็นจำนวนมากสำหรับงบลงทุนแฟรนไชส์มี่เสวี่ยค่าแฟรนไชส์ 50,000 บาทต่อปี ค่าการจัดการ 25,000 บาทต่อปี ค่าการฝึกอบรม 10,000 บาทต่อปี ค่าค้ำประกัน 100,000 บาท ค่าอุปกรณ์ 450,000 บาท ค่าวัตถุดิบ 250,000 บาท ค่าการติดตั้งและตกแต่งขึ้นอยู่กับการออกแบบและการตกแต่งร้าน ค่าเช่าและอื่นๆ ขึ้นอยู่กับเจ้าของที่ที่ให้เช่า ค่าสำรวจพื้นที่ในกรุงเทพ 2,500 บาทต่อครั้ง ต่างจังหวัด 5,000 บาทต่อครั้ง รวมเงินลงทุนเริ่มต้น 885,000 บาท ไม่รวมค่าออกแบบค่าก่อสร้างและตกแต่งร้าน
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add LINE เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187